สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำหุ่นยนต์ ที่สามารถทำได้ด้วยตนเองเลยนะครับ ก็เป็นหุ่นยนต์ที่เราซื้ออุปกรณ์นะครับแล้วก็มาประกอบเป็นตัวหุ่นยนต์นะครับไม่ได้เป็นหุ่นยนต์แบบสำเร็จรูปนะครับ ข้อดีของ หุ่นยนต์ที่เราประกอบเองนะครับก็คือเราไม่ต้องกลัวนะครับว่า หุ่นยนต์ที่ สำเร็จรูปเนี่ยเขาจะเลิกผลิตเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็ประกอบเองหมดแต่ว่าก็จะเกิดข้อเสียนิดนึงนะคือเราต้อง มาประกอบเองนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่อง การต่อสายสัญญาณนะครับ เราจะเห็นว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ ใช้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ Arduino นะครับ นี่ครับ Arduino Nano นะครับแล้วก็มีภาคไดมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ในคอร์สเรียนนะครับ เริ่มที่หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็ ตรงแผ่นพลาสติกนี้นะครับเราใช้ แบบนี้นะครับเราใช้แผ่นพลาสติกแบบนี้ นี่ครับแผ่นพลาสติกแบบนี้นะครับ แต่บอกว่าแผ่นพลาสติกแบบนี้เนี่ยก็ในสุดเขาก็ เลิกผลิตนะครับคือ ไม่มีจำหน่ายในบ้านเราแล้วหาซื้อยากแล้วนะครับว่างั้นเถอะ นะครับก็เลยใช้แผ่นพลาสติกนี้แทนซึ่งแผ่นพลาสติกนี้นี่ ยังไงก็ไม่มีเลิกผลิตนะครับเพราะว่าแผ่นพลาสติกเนี่ย พลาสติกแบบนี้นะครับนี่ครับ นะครับนี่เราดูด้านล่างนะ นี่ครับ จริงๆพลาสติกแผ่นนี้มันเป็นแผ่นเดียวกันนะครับแล้วก็หักครึ่งนะครับหักครึ่งเป็นของทามิยานะครับเพราะฉะนั้นทามิยาเขามีขายตลอดเลยครับไม่ได้ขาดสินค้าตัวนี้ไม่เคยขาดเลยเพราะว่าเขาเป็นส่วนประกอบของ ชุดอื่นๆของทามิยาเขาด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ที่เราก็ สร้างขึ้นมาใช้ในเรียนการเรียนรู้เองนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับนี่ครับเซ็นเซอร์8ช่อง ใช้มอเตอร์ DC มอเตอร์ธรรมดาเลยนะครับรู้สึกจะอัตราทด1ต่อ120นะครับนี่ครับมีแปะไว้บอก นะครับแล้วก็ใช้กาว เขาเรียกอะไรนะเทป2หน้านะครับติดยึดเอา ตรงนี้ก็มีน็อตสกรูเล็กน้อยเทป2หน้ายึดมีร้อยสละอันหนึ่งนะครับ นี่ครับแล้วก็สายไฟก็ใช้สายไฟมาตรฐานนะครับที่เป็นสายไฟ เชื่อมต่อนะครับ มีจอแล้วก็ มีแสดงผลนะครับซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยมีโค้ดโปรแกรมนะครับที่อยู่ในคอร์สเรียนนะครับเป็นคอร์สเรียนเกี่ยวกับเรียนรู้การสร้างและเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์เคลื่อนที่ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็โค้ดโปรแกรมที่เขียนหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถนำไปประยุกต์ต่อยอดกับหุ่นยนต์สำเร็จรูปได้หมดเลยนะเพราะหุ่นยนต์สำเร็จรูปในปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเขียนโค้ดด้วย Arduino เหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ทำสวิตช์เพิ่มเติม นะครับนี่เดี๋ยวเราก็เปิดให้ดู นี่ครับ ไฟก็กระพริบก่อน ตอนนี้กำลังเช็คเส้นอยู่นะครับ เช็คเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าจอเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยเมนู1แล้วก็กดสวิตช์ตรงนี้นะครับเลือก เมนู2 3อะไรพวกนี้ครับ แล้วกลับมาเลือก1อันนี้ผมทำไว้3เมนูนะครับสมมติเราอยากให้เมนู1ทำงานแล้วก็เสร็จแล้วก็กดปุ่ม2นะหุ่นยนต์ก็เคลื่อนที่นะครับ ตามนี้ เราก็มาดูด้านล่างกัน นี่นะครับหุ่นยนต์เคลื่อนที่ ทำงานเสร็จก็จบการทำงานนะครับก็กลับมาแสดงเมนูเหมือนเดิม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นยนต์ที่อยู่ในคอร์สเรียนนะครับจะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับนี่ครับ ตัวหุ่นยนต์ที่อยู่ในคอร์สเรียนนะครับ ตั้งยังไงดีโอเคตั้งอย่างนี้นี่ครับ หุ่นยนต์ที่นำเสนอในคอร์สเรียนจะเห็นว่า นี่ครับเป็นแผ่นสีดำนะครับ อันนี้เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยแล้วเป็นแผ่นสีดำแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับแผ่นสีดำ แล้วก็เราก็เปลี่ยนเป็นสีขาว นี่ครับรายละเอียดการทำหุ่นยนต์เคลื่อนที่ทั้งหมดนี่ครับ ก็พูดถึงมอเตอร์อะไรนะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีตัวอย่าง test ให้ดู เรามาดูตัวอย่างนิดนึง
ผมเลือกสวิตช์2แล้วนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับทุกคอร์สของเราจะสอนขบวนการเดินของหุ่นยนต์ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เดินตามเส้นนะครับมีเทคนิคในการควบคุมหุ่นยนต์นะครับว่าจะทำยังไงนะนี่หมุนตัวกลับแล้วนะครับ นี่เป็นลักษณะของหุ่นยนต์ที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ เพื่อที่จะดูว่าหุ่นยนต์จะทำงานแบบไหนและตอนนี้หุ่นยนต์ก็จะแสดงสถานะบนหน้าจอด้วยนะครับว่าทำงานไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ นี่ครับ ถึงขั้นที่6นะครับเพราะฉะนั้นขั้นที่7ผมโปรแกรมไว้ว่าให้หยุดที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็หยุดเรียบร้อยแล้วครับถึงขั้นที่7ก็หยุดการทำงานนี่ครับ ก็กลับมาให้เริ่มต้นใหม่ว่าจะเริ่มต้นทำงานใหม่อีกรอบไหมนะครับ แล้ว
ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ หุ่นยนต์ตัวนี้ครับนี่ครับ ตัวเดียวกัน เพียงแต่เปลี่ยนอันนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น แล้วก็ผมทำสวิตช์ใหม่ขึ้นมานะครับนี่ครับ ให้กดเปิดปิดได้ นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนท่านซื้อมาเนี่ยท่านซื้อรังถ่านมานะรังถ่านของท่านเนี่ยซื้อแบบที่มีสวิตช์นะก็จะสะดวกนะครับเพอรังถ่านของผมเนี่ยมันไม่มีสวิตช์ มันหลุดหายไปว่างั้นเถอะผมก็เลยไป ต่อสวิตช์เพิ่มเข้ามานี่เองตัวนี้รังถ่านตรงนี้ นี่ครับพอดีรังถ่านสวิตช์ของผมมันหายไปนะเพราะฉะนั้นการซื้อรังถ่านก็ซื้อแบบมีสวิตช์ก็จะสะดวกกว่า นะปิดก่อน นี่ครับลักษณะของ ตัวหุ่นยนต์ในคอร์สเรียนนะครับ คอร์สเรียนก็จะสอนพื้นฐานนะตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่อยๆต่อสัญญาณมาเรื่อยๆนะครับทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แล้วก็แรกๆเราก็จะให้ หลอด LED นะครับแสดงสถานะการทำงานก่อนแล้วก็การเลือกรายการนะครับจากนั้นเราก็ขยับจากหลอด LED มาไปที่จอนะครับ เป็นจอ OLED นะครับแสดงผลอย่างนี้ นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนี้หาซื้อได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามีขายอยู่ในท้องตลาดนะครับ เพราะว่าเราทำขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับนี่ครับก็ได้ฝึกทักษะนะครับเรียนรู้ในการประกอบต่ออุปกรณ์นะครับ แล้วค่อยๆเรียนรู้ทีละนิดมาเรื่อยๆจนทั้งเรา จะเข้าใจนะว่าเวลาสร้างหุ่นยนต์เคลื่อนที่เนี่ยทำได้ยังไงนะครับนี่ครับ เราก็สามารถที่จะประกอบอุปกรณ์ทุกอย่างได้หมดแล้วก็ไปต่อยอดเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราทำเองทั้งหมดนะครับ สิ่งที่สำคัญของ การทำเองเนี่ยคือเรื่อง สัญญาณเนี่ยครับสายไฟนี่ต้อง มีสมาธิในการต่อนิดนึงเพราะว่า ขั้วไฟนี้ครับถ้าเกิดต่อกลับกันก็จะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็นอกจากจะทำได้เกิดการเรียนรู้นะครับในการ สร้างสรรค์ประกอบตัวหุ่นยนต์แล้วนะครับ ยังต้องใช้สมาธินะครับฝึกสมาธิด้วยครับในการ ต่อสายสัญญาณทีละจุดทีละจุดนะครับ เพื่อให้เราเป็นคนที่มีความรอบคอบด้วยนะครับในการที่จะสร้างหุ่นยนต์แบบนี้ขึ้นมา นี่ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเนื้อหานะครับถึงเอาหุ่นยนต์มาโชว์เลยนะครับเพราะว่าผมกำลังคิดว่ากำลังจะ อัปเดตเนื้อหาเพิ่มเติมแล้วหลังจากที่คอร์สนี้ ยังไม่ได้มีการอัปเดตเนื้อหานะครับหลังจากที่มาดูเนื้อหาแล้วเนี่ยก็ รู้แล้วครับว่าจะต้องอัปเดตเนื้อหาส่วนไหนเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะ ให้สามารถใช้งานหุ่นยนต์ได้สะดวกมากขึ้น นะครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับถ้าสนใจก็ลงคอร์สเรียนนะครับเรียนรู้การสร้างและเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์เคลื่อนที่ขนาดเล็กนะครับ ถ้าเกิดท่าน มาสมัครเรียนครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมขอคูปองเขานะครับ เขาจะมีคูปองให้นะครับซึ่งก็ จะช่วย ให้ประหยัดไปได้อีก300 บาทเลยนะครับสำหรับคูปองนะครับเพราะฉะนั้นด้วยความรู้นะครับคอร์สนี้ราคาเพียง990 บาทนะครับแล้วถ้าท่านเป็นการลงเรียนครั้งแรกเนี่ย ท่านจะมีคูปองส่วนลด300 บาทด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเป็นการเรียนครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่600กว่าบาทเองนะครับ เรียกว่าคุ้มค่านะครับ ได้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมควบคุมบอร์ด Arduino นะครับ Nano ซึ่งถ้าเรารู้บอร์ด Arduino Nano แล้วแน่นอนเราจะใช้ Uno หรืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเป็น Arduino เหมือนกัน นะครับซึ่ง พื้นฐานก็สามารถได้เห็นการเรียนรู้การติดต่อ LED OLED สวิตช์นะครับการควบคุมมอเตอร์นะครับการอ่านค่าเซ็นเซอร์ Analog นี่ครับ Analog 8 ช่องนะครับแบบ Array นะครับ เราจะได้เรียนรู้หาเหล่านี้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ